ยังคงเป็นข้อกังขานะคะถึงอาการป่วยของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ค่ะว่าวันนี้เขาป่วยจริงหรือไม่เพราะนับตั้งแต่วันที่คุณทักษิณตัดสินใจเดินทางและก็กลับถึงประเทศไทยค่ะตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาคุณทักษิณได้โชว์ตัวทักทายกับผู้คนที่ไปรอต้อนรับที่สนามบินดอนเมืองและนั่นอาจเป็นภาพสุดท้ายนะคะที่ทำให้ผู้คนได้พบเห็นคุณทักษิณค่ะก่อนที่เขานะคะจะถูกควบคุมตัวและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อมาค่ะหมายความว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะระยะเวลาเกือบ1เดือนค่ะมีรายงานว่าอดีตนายกทักษิณค่ะมีอาการป่วยด้วยหลายโรคแล้วก็ต้องย้ายออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแม้ที่ผ่านมานะคะจะมีเสียงเรียกร้องจากหลายฝ่ายค่ะขอให้ทางกรมราชทัณฑ์เองแล้วก็โรงพยาบาลตำรวจนะคะออกมาเปิดเผยเรื่องการรักษาตัวคุณทักษิณรวมทั้งจี้ให้มีการเปิดเผยภาพนะคะในโรงพยาบาลเนื่องจากมีข้อสงสัยค่ะว่าคุณทักษิณเนี่ยเจ็บป่วยจริงหรือไม่ล่าสุดนะคะที่ผ่านมาค่ะคุณพิชิตชัยมงคลคนนี้เป็นแกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยค่ะหรือคปท.ได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะโดยอ้างว่าได้เฝ้าติดตามสถานการณ์การที่คุณทักษิณกลับมารับโทษแต่สังคมก็ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยหลายอย่างเกรงว่านี่อาจเป็นการเตรียมการเป็นการสมคบคิดกันหรือไม่เพื่อที่จะนำตัวคุณทักษิณออกมาด้านนอกเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนใดคนหนึ่งนอกจากนี้นะคะคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงหลายสมัยค่ะโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะระบุสั้นๆค่ะว่าท่านนายกรัฐมนตรีครับถ้าคุณทักษิณหายแล้วให้ท่านกลับบ้านเถอะครับที่นอนอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนั่นภาษีของผมครับวันนี้ล่าสุดนะคะพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อนะคะโดยยืนยันว่าคุณทักษิณเข้ารับการผ่าตัดจริงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากมีสาเหตุที่ต้องผ่าตัดมาจากหลายอาการหลายสาเหตุขณะนี้ยืนยันว่าอาการอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วแล้วก็กำลังดีขึ้นตามลำดับแน่นอนว่านะคะทุกความเป็นไปของคุณทักษิณไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบไปยังกระบวนการยุติธรรมค่ะทำให้ถูกตั้งคำถามแต่ว่าในทางการเมืองเองนะคะต้องยอมรับว่าการเข้ามาของรัฐบาลใหม่โดยพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำอาจต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันหลายด้านที่รออยู่ข้างหน้าค่ะเพราะแม้คุณทักษิณนะคะจะกลับประเทศไทยค่ะในช่วงรัฐบาลรักษาการที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะแต่อย่าลืมว่าในเรื่องของการรับโทษการขอพักโทษแม้แต่การขออภัยโทษนะคะที่มีการจับตากันอยู่นะคะก็ต้องอยู่ภายใต้ช่วงของรัฐบาลเพื่อไทยและมีนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินคนของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละค่ะ